สวัสดีครับวันนี้แล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวเบสคิทเช่นของเรานะครับ วันนี้พี่แจ็คก็ มารับหน้าที่เนาะสาธิตเครื่องซีลสูญญากาศตัวเล็กตัวนี้นะครับ ว่าจะทำงานใช้งานกันยังไงนะฮะเนาะ นะครับ อันดับแรกนะฮะเสียบปลั๊กก่อนเลยนะครับ ขอเสียบปลั๊กนะฮะเราอย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มจะอยู่ที่ off นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดเครื่องตอนแรกให้ปิดก่อนนะปิดก่อนนะฮะแล้วตัวนี้เป็น seal time ก็คือว่าความหนาของถุงนะถ้าถุงบางก็เบอร์1เบอร์2แล้วแต่นะฮะถ้ามันหนาขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณถุงประมาณเบอร์นี้ที่ใช้กันทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณเบอร์3นะ อันดับแรกนะครับเอาลิ้นตรงนี้ออกมา ลิ้นตรงนี้ออกมานะครับแล้วเอาปากถุงใส่เข้าไปแบบนี้เนาะ แล้ววางนะครับ วางให้ตรงเนาะวางให้ตรง เสร็จปุ๊บเราปิด ล็อกซ้ายและขวานะครับแล้วถึงเปิดเครื่องนะ พอเปิดเครื่องปุ๊บมันเริ่มดูดเลย เห็นไหมครับ จะเริ่มดูดเลยนะฮะ นะวัตถุดิบของเราก็จะถูกดูดเข้าไปเนาะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเราก็ไล่เนาะไล่อากาศที่อยู่ภายในออก ให้หมดนะครับ ให้เครื่องมันดูดลมเข้าไปให้หมดแบบนี้ นะครับพอ เราได้แล้วได้ที่แล้วนะฮะก็ซีลกดซีลเนาะ แบบนี้ รอจนเสียงเตือนดัง ถึงยกมือได้ แค่นี้ก็ได้แล้วฮะง่ายๆ สบายสบาย